กู้เงินมาลงทุนแต่ดันไม่ดีอย่างที่คิดครับ เกิดการลงทุนผิดทาง พอร์ตก็ติดลบอยู่ ดอกเบี้ยก็เดินทุกวัน เราจะแก้ไขยังไงดี เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับ ต้องบอกว่าประเด็นวันนี้นะฮะที่อยากพาทุกคนมาชวนคุยเนี่ยนะครับเรื่องของการกู้เงินมาลงทุนนะครับน่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ผมค่อนข้างอินมากๆเลย ซึ่งหากใครติดตามเรามา 1 ปี 2 ปีที่ผ่านมาเนาะนะครับในหลาย ๆ ครั้งเวลาพูดเรื่องของการลงทุน ผมมักจะเล่าว่าตัวผมเองนะฮะก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับคือมั่นใจในเรื่องของการลงทุนมากนะฮะไปกู้เงินมา ไปยืมที่บ้านมานะครับรวมถึงไปกู้ธนาคารมาลงทุน แต่ก็พอมันผิดทางมันก็เกิดทำให้พอร์ตของเราเสียหายหนำซ้ำดอกเบี้ยยังวิ่งยังเดินไปเรื่อยๆอีกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับวันนี้ก็เลยอยากพาทุกคนมาแชร์นะครับในมุมคิดของผมนะครับรวมถึงวิธีการจัดการเนาะว่าหากใครเกิดอยู่ในสถานะแบบนี้จะจัดการยังไงจะเริ่มต้นยังไงนะครับไล่ step ยังไงดีนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ ซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้ววันที่ผมอัดคลิปนี้เนี่ยผมได้ไปดูนะครับทั้งใน inbox ก็ดีนะฮะรวมถึงในลิงก์ ที่ก่อนหน้านี้นะครับที่เราให้ทุกๆคนเนี่ยกดคลิกลิงก์เข้ามาสอบถามปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ปัญหาที่มีคนสอบถามเข้ามามากที่สุดณตอนนี้นะครับก็คือในเรื่องของการลงทุน ลงทุนไปแล้วเกิดพอร์ตเสียหายเกิดขาดทุนเยอะเลยทำยังไงดีนะครับรวมถึงกู้เงินมาลงทุนแล้วเกิด เงินหายไปนะฮะพอร์ตการลงทุนเสียหายแล้วก็ยังจำเป็นที่จะต้องส่งดอกเบี้ยแบบหนักอะนะฮะส่งดอกเบี้ยทุกเดือนเราจะจัดการยังไงดีนะครับซึ่งเดาว่า คนที่ถามคำถามนี้มานะฮะในช่วงนี้น่าจะเกิดจากการลงทุนในคริปโตหรือว่าลงทุนในหุ้นเนาะนะครับรวมถึงช่วงในสภาวะที่หุ้นลงหนักก็ดีนะฮะคริปโตลงหนักเนี่ยก็น่าจะเกิดพอร์ตเสียหายแล้วเกิดกลัวกันนะครับซึ่งเราจะจัดการและแก้ไขยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องบอกว่าก่อนที่เราจะไปแก้ไขกันนะครับเราลองมาพิจารณามาหาสาเหตุก่อนดีกว่าว่าเฮ้ยตอนแรกเนี่ยนะครับทำไมเราถึงเลือกที่จะใช้วิธีการแบบนี้ นะครับก็คือไปกู้เงินมาลงทุนเนาะซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่า ถ้าดูในหลายๆคอนเทนต์นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยการลงทุนไม่ควรกู้เงินมาลงทุนนะครับแต่ผมอาจจะมองต่างนิดนึงนะครับผมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปกู้เงินมาลงทุนนะครับไปกู้เงินมาขายของหรือว่าลงทุนในสิ่งที่คุณมีความรู้เนี่ยจริงๆผมมองว่ามันไม่ได้ผิด แต่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องพิจารณานิดนึงคือสิ่งที่เราลงทุนหรือ เอาเงินของเราไปลงทุนนะครับหรือว่าแม้แต่เราไปกู้เงินมาลงทุนนะครับคือเรารู้ในสิ่งนั้นจริงรู้ในสิ่งนั้นดีพอหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆครั้งนะครับอย่างเช่นลงทุนในหุ้นก็ดีลงทุนในคริปโตก็ดีเนี่ยนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เห็นเพื่อนลงทุนพอเติบโต ลงทุน100กลายเป็น150ลงทุน100กลายเป็น200ผลตอบแทนเนี่ยเกิดมาเกือบเท่าตัวเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะครับก็คือ1คุณมีความรู้ในสินทรัพย์นั้นเนี่ยดีมากพอหรือเปล่านะครับอย่างเช่นคุณเห็นคนนู้นลงทุนนะคุณเห็นคนนี้ลงทุนเขาลงทุนแล้วเขาได้อัตราผลตอบแทน 50% ได้อัตราผลตอบแทน 100% แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดจากเขาเริ่มมาตั้งแต่ต้นเทรนเกิดมาจากในช่วงที่คนยังไม่ค่อยสนใจหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่เราจำเป็นที่จะต้องพิจารณา2นะครับคือวันที่เขาลงทุนปุ๊บนะครับเขาเกิดพอร์ตขาดทุนพอร์ตเสียหายเขาอาจจะไม่ได้มาโชว์ให้คุณเห็นก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างตัดสินเลยว่าไอ้วันที่เกิดพอร์ตเสียหายวันที่การลงทุนมันเกิดผิดทางนะครับเงินทุนของคุณนะฮะสามารถรอคอยได้นานแค่ไหนนะครับแผนการลงทุนของคุณเนี่ยเงินก้อนนี้นะครับมันเพื่อเป้าหมายระยะสั้นหรือเป้าหมายระยะยาวซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่าหลายๆครั้งนะฮะถ้าอย่างลงทุนในหุ้นลงทุนในคริปโตแล้วเราไปกู้เงินมาเนี่ยเพราะว่าเราคาดหวังอัตราผลตอบแทนระยะยาวซึ่งเวลาเราพูดถึงเรื่องของการลงทุนนะครับที่ผมมักจะเน้นย้ำบ่อยๆคือการลงทุนเนี่ยด้วยอัตราผลตอบแทนระยะยาวเนี่ยมันให้อัตราผลตอบแทนที่ดีแต่ว่าบางช่วงมันอาจจะมีระยะเวลารอคอยมันอาจจะมีระยะเวลาทำให้สินทรัพย์นั้นเนี่ยเกิดผันผวนนะครับอย่างเช่นปัจจุบันเนาะนะครับอย่างเช่นสถานการณ์ ด้วยดอกเบี้ยนะครับอาจจะเริ่มมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับทั้งปัจจัยในเรื่องของสงครามก็ดีพวกนี้นะฮะมันเป็นปัจจัยภายนอกที่มันอาจจะส่งผลต่อภาวะของการลงทุนของเราก็ได้นะครับคือ ผมยกตัวอย่างหุ้นแล้วกันนะครับสมมติคุณเล็งหุ้นไปแล้ว1ตัวนะครับหุ้นนี้ เป็นเทรนรถไฟฟ้าเป็นเทรนเกี่ยวกับแบบว่าโลกอนาคตนะครับคือเทรนมันใช่ผลประกอบการน่าจะดีแต่ว่าถ้าเงินลงทุนของคุณเนี่ยมันคาดหวังอัตราผลตอบแทนระยะสั้นซึ่งพอมันเป็นการคาดหวังอัตราผลตอบแทนระยะสั้นนะครับสินทรัพย์นั้นเนี่ยมันอาจจะมีปัจจัยภายนอกมากระทบและเกิดทำให้ราคาเนี่ยร่วงลงมาก็ได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งประเด็นที่ผมว่าค่อนข้างสำคัญเลยคือคุณอาจจะเลือกหุ้นถูกตัวเลือกสินทรัพย์ถูกประเภทนะครับแต่ว่าคุณไม่มีระยะเวลารอคอยตรงนี้นะครับไม่มีระยะเวลาปล่อยให้สินทรัพย์เนี่ย มันสามารถผันผวนได้ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้ก็อาจจะเกิดทำให้คุณเนี่ยเกิดเครียดได้นะฮะแล้วเกิดทำให้แผนการลงทุนของคุณเนี่ยเสียหายนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยหลักๆเนาะที่อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดรู้สึกเครียดนะครับเพราะผมเชื่อแบบนี้ฮะคืออันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคือ ถ้าคุณแบ่งเงินลงทุนดีแล้วว่าเงินก้อนนี้ลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงสูงนะครับแต่ว่ามันสามารถรอคอยได้ยาวอย่างเช่นณปัจจุบันนี้นะครับผมก็แบ่งพอร์ตแบบนี้เหมือนกันคือถ้าสมมติอันไหนเสี่ยงสูงและเป็นการคาดหวังอัตราผลตอบแทนระยะยาวถึงแม้พอร์ตการลงทุนเนี่ยมันจะมีการเหวี่ยงลงมาที่ค่อนข้างเยอะนะครับ 10-20% เนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะผมเชื่อว่าผมเลือกหุ้นที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับแล้วการลงทุนตรงเนี้ยนะครับสุดท้ายแล้วปลายทาง cycle เนี่ยมันน่าจะได้อัตราผลตอบแทนที่ดีนะครับความเครียดเราก็จะน้อยลงแต่ว่าถ้าใครนะฮะเกิดผิดทางแล้วเกิดไปกู้มาแล้วคาดหวังอัตราผลตอบแทนระยะสั้นแล้วเกิด พอร์ตเสียหายอยู่ตอนนี้นะครับดอกเบี้ยเงินกู้ก็วิ่งอยู่นะครับเราจะจัดการยังไงดี เดี๋ยวเราไปดูแต่ละ step ที่ผมเตรียมมาในวันนี้ครับประเด็นแรกเลยนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับลองพิจารณาดูดีๆก่อนก็คือในเรื่องของสภาพคล่องนะครับเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ไปกู้เงินมาลงทุนนะครับน่าจะมีตั้งแต่ในเรื่องของสินเชื่อบุคคล หรือแม้แต่การไปรูดบัตรกดเงินสดเนี่ยออกมาเพื่อลงทุนนะครับซึ่งต้องบอกว่าด้วยวิธีการแบบเนี้ยนะครับมันคือเราจำเป็นที่จะต้องชำระในแต่ละเดือนถูกไหมนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมีภาระหนี้ในแต่ละเดือนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยดูประเด็นแรกไปในเรื่องของการเช็คสภาพคล่องก่อน ว่าโดยปกติแล้วนะครับรายรับในแต่ละเดือนของคุณที่มีรายรับเข้ามา หักค่าใช้จ่ายคงที่แล้วนะครับหักเงินกินใช้ในแต่ละเดือนแล้ว คุณยังเหลือเงินคงเหลือไหมคุณยังมีเงินออมไหมซึ่งถ้าคำตอบบอกว่าตรงนี้ยังเหลืออยู่นะครับและเพียงพอต่อการชำระหนี้ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ให้เอาเงินก้อนนี้ไปชำระหนี้ก่อนเพราะอย่างน้อยคือมันก็ยังสามารถยืดระยะเวลาพอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยให้สามารถผันผวนได้นะครับรวมถึงอาจจะมีโอกาสทำให้พอร์ตการลงทุนเนี่ยขาดทุนน้อยลงนะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้ แต่ถ้าพิจารณาแล้วนะครับคือ มีรายรับเข้ามาแล้วนะครับหักค่าใช้จ่ายคงที่หักเงินกินใช้แล้วแทบจะไม่เหลือแล้วหรือเหลือค่อนข้างน้อย ตรงนี้อาจจะต้องมาพิจารณาในประเด็นที่ 2 ก็คือในเรื่องของสินทรัพย์ที่คุณลงทุนนะครับว่าสินทรัพย์ที่คุณลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเทรนด์ของโลกอนาคตจริงๆหรือเปล่า มันมีพื้นฐานในการ support จริงๆหรือเปล่า หรือว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับแค่เข้ามาเก็งกำไรเฉยๆ ซึ่งถ้าคุณพิจารณาแล้วนะครับมันเป็นแค่การเก็งกำไรตรงเนี้ยผมอาจจะต้องบอกว่าดอกเบี้ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ย ต้องบอกว่าดอกเบี้ยนะครับที่คุณไปกู้เงินออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นดอกเบี้ยที่มัน run ทุกวัน ดอกเบี้ยเดินทุกวัน แต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันเกิดแค่เราคาดการณ์นะครับเราคาดหวังอัตราผลตอบแทน ดังนั้นแล้วดอกเบี้ยเนี่ยมันเสียแบบชัวร์ๆตรงนี้คุณอาจจะต้องกัดฟันคือ ยอมขายแล้วก็เอาเงินคงเหลือบางส่วนเนี่ยนะครับเอามาชำระหนี้ก่อน เพื่อให้คุณเนี่ยไม่ขาดสภาพคล่อง แล้วก็ให้สินทรัพย์ก้อนนี้นะครับมันยังสามารถ run ต่อไปได้ในอีกบางส่วนเนาะนะครับดังนั้นก็ถ้าเป็นประเด็นที่ 2 สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูก็คือสินทรัพย์ในการลงทุนอันเนี้ยนะครับมันมีแนวโน้มที่ดีจริง ๆ หรือเปล่า มันเป็นเทรนด์อนาคตจริง ๆ หรือเปล่านะครับเพื่อประกอบกับข้อแรกก็คือในเรื่องของการดูเรื่องของสภาพคล่องนะครับทีนี้ ถ้าดูแล้วว่าเฮ้ย สินทรัพย์ชิ้นนี้มันเป็นเทรนด์อนาคตจริงๆนะครับมันมีความ มันน่าจะเติบโตเนาะนะครับในเรื่องของเชิงพื้นฐานก็ดี แต่ว่าตอนนี้ราคามันร่วงลงมานะครับตามในส่วนของภาวะสงครามก็ดี ตามปัจจัยภายนอกที่มันส่งผลทำให้ราคาหุ้นนะครับทั่วโลกนะครับส่งผลทำให้ราคาของคริปโตเนี่ยร่วงลงมาก็ดีเนี่ยนะครับถ้าคุณพิจารณาแล้วว่ามันเป็นปัจจัยระยะสั้นนะครับตรงนี้สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูก็คือเป็น step ถัดมาก็คืองั้นลองไป recheck ก่อนว่าอัตราผลตอบแทนคาดหวังในการลงทุนของคุณเนี่ยคือเท่าไหร่ ถ้าอัตราผลตอบแทนคาดหวังในการลงทุนคือ 10% นะครับ 20% ทีนี้ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าดอกเบี้ยเงินกู้ที่คุณเสียเนี่ยเท่าไหร่นะครับถ้าคุณดูแล้วดอกเบี้ยเงินกู้ที่คุณเสียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% 10%งั้นแสดงว่าคุณต้องคาดหวังอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยมากกว่า 10% ถูกไหมเพราะถ้าคุณคาดหวังเท่ากันนะครับแสดงว่าคุณได้ผลตอบแทนจากการลงทุนเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องมาชำระหนี้หมดอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับมันน่าจะได้ประมาณ10 กว่าๆนะครับเงินกู้ก้อนนี้มันก็อยู่ที่ประมาณ10นะครับมันก็น่าจะพอๆถูๆไถๆกันได้นะครับถ้าเป็นวิธีการแบบนี้นะครับคุณอาจจะต้องไปรีเช็คในเรื่องของเงินกู้ก้อนนี้ดูนะครับว่ามันสามารถมีวิธีการไหนได้อีกไหมนะครับจัดการให้ดอกเบี้ยมันลดลงได้อีกไหมนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายแบงค์ณปัจจุบันนี้นะครับก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือลูกหนี้นะครับที่ไปกู้เงินออกมานะครับซึ่งอันนี้อาจจะมีส่วนช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับคือมีสภาพคล่องมากขึ้นและได้อัตราดอกเบี้ยต่ำลงได้นะครับตัวนี้ก็ลองไปพิจารณาในเรื่องของเงินกู้ด้วยว่ามันมีวิธีการไหนทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยต่ำลงไหมนะครับเพื่อให้มันสามารถประคองนะฮะ ให้ความผันผวนของการลงทุนของคุณเนี่ยนะครับให้เงินทุนของคุณเนี่ยย้อนกลับเข้ามาได้และสามารถสร้างอัตราผลตอบแทนได้นั่นเองนะครับทีนี้นะครับประเด็นถัดมาคือ เงินกู้ลองรีเช็คแล้วเฮ้ยดอกเบี้ยมันก็ตึงแล้วนะครับคืออันนี้ถูกมากๆและถูกที่สุดแล้วนะครับส่วน อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยมันก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับลำดับถัดมาที่ผมอาจจะต้องให้ทุกคนพิจารณานะครับและผมก็เลือกใช้วิธีการนั้นด้วยนะครับก็คือลองมาพิจารณาจากสินทรัพย์ที่เรามีนะครับว่าสินทรัพย์ไหนที่มันอาจจะแปลงเป็นเงินสดได้นะครับเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องกัดฟันเลือกนิดนึงว่าเฮ้ย ถ้าเราอยากให้เงินก้อนเนี้ยนะครับมันคงอยู่แล้วเรามองว่าสุดท้ายแล้วมันน่าจะมีโอกาสย้อนกลับมาได้นะครับ มันแค่ผันผวนระยะสั้นมาลงระยะสั้นมันน่าจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาได้นะครับตรงนี้อาจจะต้องมาดูในเรื่องของสินทรัพย์ที่เรามีว่าสินทรัพย์อันไหนสามารถแปลงเป็นเงินสดได้แล้วก็เอาไปเคลียร์ ปิดหนี้นั้นซะนะครับเพื่อให้เราเนี่ย ยังสามารถคาดหวังอัตราผลตอบแทนได้อยู่นะครับส่วนหนี้ก้อนนี้ก็เสียอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างต่ำที่สุดนะครับก็อาจจะต้องกัดฟันแล้วก็เลือกนิดนึงว่าเราจะเลือกทางไหนคือตัดเรื่องของการลงทุนเอามาชำระหนี้หรือว่ามาดูในเรื่องของสินทรัพย์นะครับแล้วเอาไปชำระหนี้นะฮะอันนี้ก็ น่าจะเป็นหนทางอีกหนทางนึงแล้วกันเนาะนะครับลองดูว่าตัวคุณเองนะครับสามารถเอาสินทรัพย์ไหนนะครับมาแปลงเป็นเงินสดและชำระหนี้ได้นะครับเพื่ออย่างน้อยเนี่ยลดในเรื่องของความเครียดนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถปล่อยให้สินทรัพย์การลงทุนนั้นเนี่ยนะครับมันสามารถผันผวนต่อไปได้แบบเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ผมว่าลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับลองดูหลักๆคือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยพิจารณามากที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของสภาพคล่องก่อนนะครับลองลงมาก็คือดูในเรื่องของสินทรัพย์ในการลงทุนว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ดีจริงๆหรือเปล่านะครับแล้วถัดมาก็คือดูในเรื่องของการปรับลดในเรื่องของอัตราผลตอบแทนคาดหวังรวมถึงดอกเบี้ยและสุดท้ายก็คือลองพิจารณาจากสินทรัพย์ที่คุณมีนะครับแปลงสินทรัพย์เป็นเงินสดเพื่อไปปิด ปัญหาในเรื่องของหนี้นะครับแล้วก็มาคาดหวังอัตราผลตอบแทน ในฝั่งของการลงทุนเนี่ยให้มันสามารถผันผวนได้ต่อนะครับแล้วก็คาดหวังอัตราผลตอบแทนที่ดีดกลับขึ้นมาได้ อันนี้ก็เป็น 4 ขั้นตอนเนาะที่ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันหากใครกำลังเกิดปัญหาการเงินในประเด็น การกู้เงินมาลงทุนนะครับแล้วเกิดพอร์ตการลงทุนผิดทางนะครับเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการ 4 ขั้นตอนนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังเกิดปัญหานี้อยู่ แล้วก็ที่สอบถามเข้ามาเนาะรวมถึงนะครับใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะกู้เงินดีไหมก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่าจะช่วยเตือนคุณนะฮะว่าคุณจะต้องเตรียมตัวอะไร คุณจะต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่าการกู้เงินมาลงทุนนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดขนาดนั้น แต่ว่าคุณควรจะต้องพิจารณาว่าสินทรัพย์ที่คุณลงทุนคืออะไรนะครับแล้วมันมีความผันผวนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เลือกลงทุนให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายการเงินของตัวคุณเองนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับส่วนใครที่เกิดปัญหาแล้วแล้วกำลังแก้ไขอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้จากประเด็นนี้นะครับคือไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกกลัวฉันไม่ทำแล้วล้มเลิกไปเลยนะครับแต่ผมอยากให้คุณเรียนรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือเราลงทุนเราคาดหวังอัตราผลตอบแทนที่สูง มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับแต่เราต้องมองหลาย ๆ มุมเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นนะครับเรียนรู้แล้วเอาไปปรับใช้แล้วผมเชื่อว่าการลงทุนของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจให้เนาะลองเอาไปดูแล้วกัน ส่วนใครนะฮะหากมีคำถามตรงไหนสงสัยนะครับทั้งในเรื่องของเนื้อหาของคลิปนี้นะครับรวมถึงประเด็นอื่นๆ สามารถคอมเมนต์ถามด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่ากดคลิกลิงก์ที่ทีมงานจะแปะเอาไว้ให้เนาะในเรื่องของการสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการเงิน รวมถึงนะครับถ้าใครสนใจในเรื่องของการวางแผนการเงิน อยากให้เราเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินก็จะมีอีกลิงก์หนึ่งนะครับสามารถกดคลิกลิงก์เข้าไปกรอกข้อมูลนะครับแล้วเดี๋ยวตัวผมเองจะเข้าไปทำข้อมูลให้ว่าเฮ้ยตัวคุณเองนะฮะมีตรงไหนที่น่าเป็นกังวลไหมเกี่ยวกับเรื่องการเงิน และจะต้องเตรียมตัวนะครับแบ่งสัดส่วนเงินยังไงนะก็จะพยายามทำครอบคลุมให้มากที่สุดตามข้อมูลที่คุณกรอกเข้ามาเนาะก็ลองดูแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะฮะไม่มากก็น้อยก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีนะเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อน หรือคนใกล้ชิดนะครับและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยเนาะนะฮะส่วนคลิปหน้าผมจะการความรู้การเงินดีๆ อะไรมาฝากอีกเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ